สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูคุณยายทำหมกปลาช่อนกับปลานิลกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะให้คุณยายสอนทำกระทงด้วยนะคะ กระทงที่ทำใส่หมกปลานะคะ
มีพริกแกง มีกะทิบ่ แป้งหยัง แม่ใส่แป้งหยัง
แป้งข้าวเหนียว
ฮะ
บ่มีแป้งมัน ใส่แป้งข้าวเหนียวใส่
บ่ มีไข่บ่
นี่ใส่ไข่หน่อยนึง
เหรอ แล้วก็ปรุงรสเหรอ ปรุงรสด้วยอะไร
น้ำปลา เกลือ
น้ำปลา เกลือ ใส่น้ำตาลบ่
ใส่หน่อยนึง
เหรอ แล้วก็มีใบยอ แล้วก็มีใบอะไร โหระพา แล้วก็ใบมะกรูดหั่นนะคะ อันนี้กำลังฉีกใบตอง โดยคุณยาย
เราจะกลับมื้ออื่นบ่ เอาพี่กิน
ฉีกให้ได้ประมาณนี้ หมกแรกอันนี้คุณยายทำให้ดูก่อนนะคะ นี่ แล้วก็กลัดด้วยไม้จิ้มฟัน อันนี้ดิฉันจะมาลองทำนะคะ
เออ นี่ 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 อย่างนี้ อย่างนี้ อ๋อ แล้วก็เอานี้กัด กัดจากข้างใน กัดจากข้างในหรือข้างนอกแม่ กัดจากข้างใน
ข้างในก็ได้ ข้างนอกก็ได้
อ๋อ เฮ้ย เป็นแล้ว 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 นะ เพราะว่ากัดจากข้างนอก ใช้ไม้จิ้มฟันในการ อ้าว มันคือบ่อยู่อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ ต้องกัดจากข้างใน นี่ นี่เหรอ ไม่สวยเลยว่ะ
นั่นแหละ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลดเถาะ
หนึ่งอัน ปิดก่อน นี่ใบตองนะคะ อย่างนี้ เอ้ย ไม่ใช่อย่างนี้ เราต้องเอาออกข้างนอก ให้มันได้อย่างนี้ แล้วเราก็เอาเข็มกลัดกลัด ได้หนึ่งมุม มุมที่สอง นี่ อ้าว ไม่แตกอ่ะ นี่ ได้อย่างนี้ ได้อย่างนี้ อ่ะ พอ นี่ใบยอ เอามารองใส่หมก นี่ ลองใส่เยอะไหมแม่
สามใบ
สามใบ
สี่ใบ
รองหมก นี่นะคะ พอละ ได้กระทงแล้วนะคะ นี่กระทงที่ แล้วก็จัดใส่ใน
ไปเอา
หม้อนึ่ง ซึ่ง
หม้อนึ่งมาลูก
เราจะตักใส่ในหมก
ปลานิลเอาไปให้บ้านป้าแดง
ทำแบบผสมระหว่างปลานิลกับปลาข่อ <laughs> ปลาข่อ
ปลาช่อน
เออ เออ ปลาช่อน ปลาช่อน <laughs> โอ้ ภาษาอีสานเนาะ นี่
อร่อย
แยกออกบ่ล่ะแม่ ที่น้ำมันเยอะนี่คือใส่กะทิเยอะเหรอ เพราะปกติทำมันบ่เยอะไง ใช่ปะ หาบ่เห็น หาตอนปลานิลบ่เห็น เห็นอยู่สามตอน ครบแล้วนะคะ ปลานิลสี่ตอน ห้า เอามาใส่นี่ นี่ปลานิล พอแล้วบ่ เอาใส่หมกนั่น อ้าวใส่แค่นั้นเหรอแม่ ใส่หน่อยแหละ
ไปแค่ ใส่
สิใส่น้ำอยู่ เอาอย่าใช้มือสิคะ
ใส่มันเป็นหยัง
มันจะเค็ม อ่ะตักทีนี้ตักน้ำจากในนี้นะคะ ใส่
แต่จานมา
ตักน้ำมันใส่
น้ำก็หน่อยโพด
แล้วก็เอาใบโหระพาโรยพร้อมกับใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะ อันนี้ใส่ใบมะกรูด อ้าวอันนี้มันคือบ่มีน้ำแม่บ่ใส่น้ำบ่
ใส่เป็นจิบ่ใส่
ใส่ลงไป แล้วมันก็จะฟูขึ้นเหรอ คุณยาย หมกที่สาม อันนี้ปลาคอแล้วบ่ สิบ่ได้นึ่งสองเทื่อบ่แม่ ใส่ไข่จักฟองนี่แม่
หน่อยเดียว
ใส่หน่อยเดียว สามหมก ได้อีกหนึ่งหมก
ก็เลย
แค่พี่ไปเกาะ
Alright.
ลุกขึ้นมา
เอามาเอาเลย
เตรียมจะนึ่งแล้วนะคะ นี่ หมดแหละ
พ่อไปไหน หาหมอที่ไหน อ้าว ไม่ให้ไปด้วยเหรอ
ไปแม่ แม่ข้าเฮ็ดเวียกอยู่นี่ ไป ไปใส่กางเกง
จะใส่ให้เต็มซึ้ง เตรียมนึ่ง เอาผักโรยหน้า ผักโรยหน้า
หมออยู่ไหนพ่อ
เอาไปเองก็ได้แล้ว
ไป ไป
ไม่เฮ็ดนี่มันแล้วด้วยนี่
เก่งไม่ใช่ให้ เฮ็ดทำไมปล่อยพ่อไว้ผู้เดียว
อย่าไปยุ่งกับ
พร้อมนึ่ง
เอายกขึ้นไป
รอให้มันสุกนะคะ ขอแอบเปิดดูนิดนึง โอ้ โอ้ ฮ้อน ยังไม่สุกค่ะ อีกสักหน่อย สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน โอ้ น่ากินอ่ะ นี่ค่ะ ฝีมือคุณยาย คุณยายน้อยนะคะ